มาครับ มาครับ แลงนี้ถ้าบ่ลำหื้อเตะครับ สวัสดีครับ สวัสดีงามๆ กับป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนครับ แลงนี้มาปะกับน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา และแล้วก็เถิงเวลาครับ ตี้น้องซุนฮีจะมาเยียะกับข้าวดีๆ ลำๆ กับข้าวปื้นเมืองตังเหนือ หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นเนาะ ก่อนอื่นก็ผ่อเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา แล้วก็กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดต๋ามหื้อตวยนะครับ วันนี้มาต๋ามคำขอครับผม แก๋งผักกูดใส่ป๋าดุกครับ เซาะซื้อตี้ไหนบ่มีสักตี้ครับผักกูด วันนี้เลยลงทุนไปเก็บเอาตี้ต้าน้ำบ้านแม่เลี้ยงมันครับ ต้าไหนบ่ฮ้องบ่บอก <laughs> เดี๋ยวข้อยจะไปเก็บเอาหื้อหมดเนาะครับ มา เฮามาผ่อครับ วันนี้เฮาจะแก๋งแบบไหน สูตรแบบไหนเนาะ พอดีเปิ้นขอมาครับ ว่าแก๋งผักกูดหื้อผ่อเจมเนาะ วันนี้มาต๋ามคำขอครับ มาผ่อเลยครับ นี่แหละครับผักกูดครับ ไปเก็บมาตะกี้ได้มัดนึ่งครับ นี่บ่ได้ซื้อนะครับ ลงทุนไปเก็บเอาเองนะครับ ผ่อแล้วก็กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดต๋ามหื้อตวยนะครับ วันนี้น้องซุนฮีจะมาแก๋งใส่ป๋าดุกครับ นี่ เฮาใส่ส้มบะนาว ส้มมะนาว ส้มมะเขือส้มตวยนะครับ แล้วก็นี่แหมส้มมะขามนะครับ วันนี้ได้สามส้มเนาะ แก๋งใส่ป๋าดุกเหียตั๋วนะครับ พอดีแฟนเพจขอแก๋งผักกูดใส่ป๋าดุกเนาะ บ่ได้ขอแก๋งป๋าดุกใส่ผักกูดเนาะครับ มาผ่อน้ำพริกแก๋งเฮาเนาะ นี่กับกะปิ พริกหนุ่ม จะไคร้หรือตะไคร้นะครับ หอมขาว หอมแดงนะครับ กระเทียม หอมแดงนะครับ มา วันนี้คึพ่องครับ มาแก๋งแบบเมืองๆ หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อครับ มาต๋ำน้ำพริกกั๋นเนาะครับผม นี่แหละครับ น้ำพริกของเฮาครับ ลงไปต๋ำครับ เอาสูตรน้องซุนฮีไปเยียะเต๊อะครับ ถ้าบ่ลำหื้อเตะครับ แล้วป้อแม่ปี้น้องได้หยังกิ๋นแลงพ่องครับ วันนี้มากิ๋นแก๋งผักกูดตวยน้องซุนฮีนะครับ ตี้บ้านแม่เลี้ยง หมู่ 7 ตำบลเสริมขัว อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปางนะครับ วันนี้ฝนตกจัดหนักครับ แม่แลงตะกี้นะ ประมาณ 3 โมงป๋ายครับ ตำน้ำพริกไปครับ เหมาะนะครับนี่ เฮาใส่ แล้วแต่ใผมักใผชอบเนาะ ความส้มเนาะ จะใส่บะขาม ใส่บะนาว จะใส่ยอดส้มป่อย จะใส่อะหยังก็ได้นะครับ นี่ ตำน้ำพริกไปครับ น้ำพริกเฮาก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เนาะ พักไว้ครับ เฮามาเด็ดผักกูดกั๋นครับ เด็ดผักกูดกั๋นก่อน ของกิ๋นปื้นเมืองของเฮามันตึงดีตึงลำนะครับ เป๋นคนเมืองก็กิ๋นของกิ๋นเมืองนะครับ เฮาจะกิ๋นอย่างอื่นก็ เมื่อเฮาเข้าเมืองต๋าหลิ่ว เฮาต้องหลิ่วต๋าต๋ามนะครับ นี่เนาะ นี่ หักเอา มันตี้แข็งๆ ก็บ่ต้องเอาครับ นี่นะ เก็บเอาตะกี้ มืดฟ้ามัวฝน เอ้ย ลูกเพจขออีเนาะ เลยลงทุนไปเก็บเอาเลยนะครับ เหมาะนะครับ แก๋งผักกูดเนาะ แก๋งแบบเมืองๆ แก๋งส้มใส่ปลาดุกนะครับ เด็ดแล้วเฮาก็เอาไปล้างน้ำเนี่ยครับ รับรองว่าเด็ด ถ้าบ่ลำหื้อเตะครับ เอาสูตรซุนฮีไปเยียะแล้วนะ นี่ครับ เด็ดไปเลยๆ ใจ๋เย็นๆ เฮาเยียะของกิ๋นเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เฮาตั้งน้ำเดือดได้ตี้แล้วเนาะ มาใส่น้ำพริกตี้เฮาตำไว้นะครับ นี่นะ ใผมีพริกชี้ฟ้าแดงก็ใจ๊พริกชี้ฟ้าแดงเนาะ พริกจินดาแดงนั่นนะครับ สีสันมันก็จะได้งามไหมน้อย พอดีผมบ่มีเนาะครับเนาะ สิ่งอื่นสิ่งใดก็อย่าไปลืมนะครับ น้ำป๋าฮ้าเขย่าเขย่าวันนั้นลืมบ่าเต้า นี่ครับ ใส่น้ำป๋าฮ้าลงไป มันจะได้นัว จะได้นัวครับ แล้วแต่บางพื้นที่ฮ้องกั๋นเนาะ น้ำบะขามครับ น้ำบะขาม มะเขือส้มใส่ไปเลยครับ ผักกูด ปลาดุกมันสุกง่ายครับ น้ำมะนาวบีบโตยลงไปแหมครับ ต้องกั๋วว่าจะบ่ส้มครับวันนี้ ได้สามส้มครับ วันนี้ผมจะใส่ปลาดุกใส่ผักกูดพร้อมกั๋นเลยนะครับ นี่นะ มันจะได้สุกพร้อมกั๋นครับ เพื่อบ่เป๋นก๋านเสียเวลาครับ เพราะว่ามันเป๋นปลาดุกกาดเนาะครับ มันจะสุกง่ายครับ มันจะเละถ้าเฮาแก๋งเมินนะครับ ปลาดุกกาด เต็กหื้อมันหยอบๆ โอ้ กาแก๋งนี่ก็หอมมาแล้วครับ หอมกลิ่นมะนาว น้ำพริก โอ้ย ถ้าบ่ลำหื้อเตะครับนี่นะ กิ๋นกับข้าวอุ่นๆ ฮ้อนๆ เนาะ ปรุงไปก่อนนะครับ เฮาจะแก๋งป๋าเนาะ เฮาจะแก๋งป๋านี่ต้องปรุงเหียก่อนนะครับ บ่อั้นมันจะคาวนะครับ เวลาเฮาไปก๋นต๋อนตี้เฮาแก๋งนะครับ มีอย่างนักอย่างหลายครับ น้องซุนฮีนะ ชูรสรสดีแหนะครับ นี่ครับ ชูรสรสดี จ้งลงไป อย่างละเล็กละน้อย <laughs> บ่เล็กบ่น้อยสักกำนะครับ <laughs> สนุกสนานเฮฮาเนาะครับ ผ่อแล้วก็กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อตวยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาอู้เล่นกั๋นนะครับ อู้เล่นอู้ม่วนกั๋นไป ใผได้หยังกิ๋นแลงก็ส่งรูปภาพมาหื้อกั๋นผ่อครับ มันจะได้บ่ง่อมบ่เหงาเนาะ นี่ครับ ปลาดุกของเฮาเนาะ จ้งลงไป นี่แก๋งตั๋วเดียวเนาะ แก๋งผักกูดใส่ปลาดุกนะครับ บ่ใจ้แก๋งปลาดุกใส่ผักกูดเนาะครับเนาะ เต็กมันละไว้นี่ครับ นี่นะ นี่ รับรองว่าลำแน่ ถ้าบ่ลำหื้อเตะครับ นี่ครับ กดไว้นี่ครับ เดี๋ยวมาผ่อต๋อนตี้มันสุกเนาะ นี่ครับ หลังจากตี้เฮาแก๋งไว้สักกำเนาะ มาตักฟองมันออกเหียครับ นี่นะ ฟองมันจะคาวนะครับ นิดนะครับ เมนูแก๋งผักกูดเมืองๆ บ้านเฮานี่ครับ แก๋งส้มเนาะ แก๋งส้มใส่ปลาดุกนี่มันคึนะครับ หรือว่าแก๋งใส่กระดูกหมูก็ได้นะครับ นี่นะ ผักกูดนี่ครับ หรือเฮาไปยำส้มก็ได้นะครับ ยำส้มเนาะ เหมาะเมนูนึ่งนะครับ นี่นะ ยำนะครับ นี่ ก๋นได้แล้วเนาะ ป๋าสุกได้แล้วครับ นี่ พอผมใส่ไปครับ จับปอดีนะครับ นี่ มะเขือส้มก็บ่เละบ่แล่นไปเกินไปครับ หน้าต๋าก็น่ากิ๋นเนาะครับเนาะ เฮาทำอะหยังคำนึงเถิงหน้าต๋าเหมือนเจ้าของเนี่ย คนเนี้ยผมกั๋นเนาะ นี่ อื้อหื เน็ตแต่ บางพื้นตี้เปิ้นก็แก๋งแล้วเปิ้นก็ใส่ใบก้อมก่อนะครับ แต่ผม ตางบ้านผมบ่ใส่กั๋นเนาะ บางพื้นตี้บ่เหมือนกั๋นครับ นี่ครับ นึ่งข้าวไปตวยเหีย ในข้าวอันเก่าอันเดิมนะครับ นึ่งข้าวนึ่งอุ่นๆ ฮ้อนๆ ครับนี่ นะ เดี๋ยวมากิ๋นข้าวแลงตวยน้องซุนฮีนะครับ กู้คู่กู้คนเลยครับ มาเน่อครับ ป้อแม่ปี้น้อง มากิ๋นแก๋งส้มผักกูดใส่ป๋าดุกกับผมครับ วันนี้ก็จะมีจุ๋มจี้คั่วด้วยนะครับ จุ๋มจี้นี่ จุ๋มจี้ จุ๋มจี้ขี้งัว จุ๋มจี้ขี้ควายนะครับ ขอเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา กดไลก์กดแชร์ครับ ขอมาได้ครับ อยากหื้อผมเยียะเมนูหยังเนาะ นี่ครับ ข้าวอุ่นๆ ฮ้อนๆ โอ้โห นี่ กำนี่ถ้าจะ 5 บาทปุ้นเนาะก้าครับนี่ ขอเป๋นกำแรกกำเนาะ เป่ามันหายฮ้อนก่อน <laughs> วันนี้นึกว่าจะบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วนะครับ พอดีฝนตกยามนี่พอดีเนาะ เพราะว่า 6 โมง 5 โมงเกิ่ง 6 โมงผมต้องไปเอาหมูเนาะ เพราะว่าต๋อนนี้เปิ้นบ่ได้ฆ่าดึกเนาะ ติด พ.ร.ก. ฉุกเฉินนะครับ เปิ้นเลยฆ่าเจ๊าหน้อยเนาะ นะครับ คือแน่นอนครับ แลงนี่นะ หอม หอมสะปะสะเปดครับ หอมแก๋งผักกูด ถามว่าผักกูดหายไปไหน อยู่ปื้นนี่ครับ แต่งหน้าสีสันเหียหน้อยเนาะ อยู่ปื้นมันคือพอนี่ นี่ เด็ดนะครับ กิ๋นกับหอมเตียมกับพริกสดนี่ครับ เหมาะครับ ข้าว สุกกำใดจื้นใจ๋กำนั้นครับ ของกิ๋นเมืองเฮา เฮาเป๋นคนเมืองก็กิ๋นของกิ๋นเมืองนะเนาะ นี่ของกิ๋นเมืองๆ ของแต๊ครับ นี่ผักกูดนี่นะ แก๋งฮ้อนๆ จ้อนของเฮาครับ เอาเข้ายังไงเหมือนเดิม เอ๊ะ เก็บมาคนเดียวเนาะ แลงนี่ ไปเซาะซื้อไหนก็บ่มี ลงไปเก็บต๋าพุ้นครับ ฝนตกจะได้ฮ้อนๆ อยู่เนาะ หอมเจียมครับ โทรศัพท์เมีย ไฟดับนะครับ ก่ำลังหามานี่ครับ อำเภอเสริมงาม เดี๋ยวนะฝนตกไฟบ่ดับซ้ำสองแหมนะ ถ้าบ่ลำตึงบ่หีบน้ำครับ นะ แก๋งผักกูดลำก็ลืมจุ่มจี้ครับ พอดีป้าตักมาหื้อเนาะ แมงกุดจี่นะครับ กึ๊ดหาสมัยละอ่อนเนาะ ว่าจุ่มจี้ เสาร์อาทิตย์มันจะได้แอ่ว มันเหมือนของว่างของกิ๋น สะดวกสบายเหมือนบ่าเดี่ยวนี้เนาะ ก่อนลำบากแต๊ ยอมฮับ ยอมฮับเลยว่าตุ๊กข์ขนาด ปลาดุกก็สุกปอดี ผักกูดก็สุกปอดีนะครับ ลองเอาสูตรผมไปแก๋งเต๊อะ มันก็จะบ่เปลืองเวลาตวยนะครับ กูดใส่หื้อหน้อย แก๋งจะเป๋นถ้วยชามครับ ยุบเหลือถ้วยเดียวครับเนี่ย กูด เอาหื้อก่อน เฮาบ่ได้เซียนครับ กลิ่นอายของคนเป๋นเมืองขึ้นมาตึ้งๆ เนาะ นี่ครับ เมื่อกี้ โอ้ ไก่หมุนห้อง ดู ควันขึ้นนะครับ ควันก่ำลังขึ้นกุยกุยกุยนี่ครับ นะครับ แลงนี่มะม่วงเข้าดีแต๊ว่ะ โอ้ กิ๋นลำนี่ด้วยนะครับ มา กำเนาะ อย่างไรขย่อยเปียะหมด กำครับ กำใหญ่ๆ กำนี้ ตักก้อมป๋ามาไว้ก่อน ก้อมป๋าผักกูดไว้ให้ก่อน นี่ เหมาะครับ ลองไปแก๋งดูเด้อครับ สูตรซุนฮีไปเนี้ย ถ้าบ่ลำเตะครับ นี่ใบขย่อย ควันยังออกอยู่นะครับ พอดู จ๋ำให้ก่อนเนาะ นะครับ เฮ้ย เนี่ย ขนาด แลงนี่บ่อยากจะซัวะถ้วยซัวะจ๊อนนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง แต่ก็ติดภาระนะครับเนาะ วันพูกนี้จะเป๋นเมนูอะหยัง ป้อแม่ปี้น้องก็ติดต๋ามชมตางเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาได้ใหม่เนาะครับ แลงนี้น้องซุนฮีจะขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนลาก็ฝากเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาตวยนะครับ เพจทำกับข้าวปื้นเมืองตางเหนือของเฮานะครับ อยากกิ๋นหยังก็ขอเข้ามาครับ หรือใผมีวัตถุดิบ อยากหื้อผมโฆษณาหื้อ มาได้เลยครับ บ่ต้องเสียก้าโปรโมทนะครับ แลงนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าบ่ลำหื้อเตะครับ